การเรียนเกี่ยวกับเรื่องคลื่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้นักเรียนนะครับ ทราบถึงตัวชี้วัดที่นักเรียนจะได้รับหลังจากเรียนหน่วยนี้จบไปนะครับ ข้อแรกนะครับ เป็นการสร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดคลื่นนะครับ และบรรยายส่วนประกอบของคลื่น ข้อที่สองนะครับ อธิบายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะครับ ข้อที่สามก็คือตระหนักถึงประโยชน์และอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยนำเสนอการใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ และอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ ลองทำตรวจสอบตนเองนะครับ ว่านักเรียนสามารถที่จะทำและเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนเรียนนะครับ อันนี้นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะครับ ว่านักเรียนจะทำถูกหมดผิดหมดหรือถูกข้อ สองข้อ สามข้อนะครับ เรามาเริ่มพร้อมกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คลื่นกลไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในอากาศและอวกาศ นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับ หรือถูกหรือผิดลงในสมุดนะครับ ข้อที่สอง การสั่นของอนุภาคตัวกลางณตำแหน่งต่างๆ มีทิศทางเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเสมอ ทำให้คลื่นเกิดเป็นคลื่นกลนะครับ ข้อที่สาม คลื่นในลวดสปริง คลื่นในเส้นเชือก และคลื่นน้ำเป็นคลื่นชนิดเดียวกันนะครับ ข้อที่สี่ คลื่นน้ำถ่ายโอนพลังงานโดยไม่อาศัยตัวกลาง ข้อที่ห้า คลื่นตามยาว ทิศการสั่นของอนุภาคตัวกลางอยู่ในแนวเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ นักเรียนลองทำดูเลยนะครับ ถูกหรือผิดนะครับ อ่า โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คำตอบคือผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนหลังจากนี้นะครับ ว่าทำไมถึงผิด ข้อที่สอง ผิดเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สาม ถูกต้อง ข้อที่สี่ ผิดนะครับ ข้อที่ห้า ถูกต้องนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาภาพทั้งสี่ภาพนี้นะครับ มีภาพที่หนึ่งคือเป็นภาพของสวนสนุกใช่ไหมครับ เป็นรถไฟเหาะนะครับ ภาพที่สองคือการตีปิงปอง ภาพที่สามคือน้ำที่มีดอกไม้ลอยอยู่นะครับ ภาพที่สี่ก็คือการออกกำลังกายโดยใช้เชือกนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาว่าภาพใดนะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบคลื่นนะครับ เรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ ภาพที่เป็นการเคลื่อนที่แบบคลื่นนะครับ คือภาพที่สามและภาพที่สี่นะครับ การเคลื่อนที่แบบที่หนึ่งนะครับ เราสามารถเคลื่อนที่ได้แบบไปมาไปมายังไงก็ได้ใช่ไหมครับ มันไม่ได้ฟิกนะครับ ต่อไปการเคลื่อนที่แบบที่สองนะครับ การตีปิงปองก็คือตีให้ตกลงบนโต๊ะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบนี้ ส่วนการเคลื่อนที่แบบที่สามและสี่นะครับ คลื่นจะมีการเคลื่อนที่แบบขึ้นลงขึ้นลงแบบสม่ำเสมอ นั่นเองนะครับ ภาพที่สี่ก็เช่นกัน ขึ้นลงขึ้นลง นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อที่สามและสี่นะครับ นักเรียนลองดูภาพนี้นะครับ จะเป็นภาพของเสาสัญญาณ เสาสัญญาณที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีเด็กเตะบอล มี คนกำลังปั่นจักรยานอยู่นะครับ คำถามถามว่าการเคลื่อนที่ของคลื่นต่างจากการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร การเคลื่อนที่ของคลื่น ต่างจากการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรนะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับ บริเวณของเสาสัญญาณและการเคลื่อนที่ของรถจักรยาน ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับ เฉลยเลยนะครับ การเคลื่อนที่ของคลื่นแตกต่างจากการเคลื่อนที่ของวัตถุคือ การเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ เป็นการเคลื่อนที่ออกไปรอบๆแหล่งกำเนิดนะครับ บริเวณตรงนี้ตรงกลางเป็นการ กำเนิด เสียงใช่ไหมครับ แล้วก็เสียงสัญญาณก็คือกระจัดกระจายไปรอบๆนะครับ แต่การเคลื่อนที่ของวัตถุจะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าหรือถอยหลังในทิศทางเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง ระหว่างคลื่นและ การเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ต่อไปมาดูคลื่นกลกันนะครับ คลื่นกลเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนพลังงานนะครับ คำ keyword อยู่ตรงนี้นะครับ คลื่นกลจะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ตัวอย่างเช่น คลื่นในเส้นเชือก คลื่นในลวดสปริง คลื่นน้ำ หรือคลื่นเสียงก็ตามนะครับ โดยคลื่นนะครับจะแบ่งออกเป็นสองชนิด คือคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางนะครับ คลื่นตามยาวกันก่อน เรามาดูกันก่อนนะครับ คลื่นตามยาวก็คือเป็นการเคลื่อนที่ของอนุภาคในแนวเดียวนะครับ ตัวอย่างเช่น คลื่นเสียง การเคลื่อนที่ในแนวนี้นะครับ คือการเคลื่อนที่ในแนวตรง จะมีบริเวณที่เกิดการขยายและ หดตัวนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะเรียกว่าการอัดตัวและการขยายตัวของสปริงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ตามยาว ต่อไปคลื่นที่เคลื่อนที่ตามขวางนะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น การเคลื่อนที่ของ คลื่นในเชือกนะครับ เมื่อเราสะบัดปลายเส้นเชือกใช่ไหมครับ มันจะเกิดการเคลื่อนที่คือขึ้นและลงนะครับ ซึ่งมันขวางกับแนวตรงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคลื่นกลเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางนะครับ และแบ่งออกเป็นสองชนิดคือคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางนะครับ ต่อไปนักเรียนเรามาดูภาพภาพนี้นะครับ เป็นภาพของ แมลงนะครับ นักเรียนอาจจะมองภาพแมลงไม่ชัด แมลงอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเมื่อแมลงนะครับ เกิดการขยับตัวหรือการเคลื่อนที่นะครับ จะเกิดเป็นคลื่นไปรอบๆของตัวแมลงเลยนะครับ ภาพด้านล่างแสดงเป็นภาพของคลื่นน้ำนะครับ มันจะประกอบไปด้วยสันคลื่นและท้องคลื่นนะครับ สันคลื่นคือบริเวณด้านบน ท้องคลื่นคือบริเวณด้านล่างนะครับ การเคลื่อนที่ของมันก็คืออนุภาคของ ผิวน้ำเนี่ยจะเกิดการเคลื่อนที่หมุนวนเป็นวงกลมนะครับ นักเรียนลองดูตรงนี้นะ ตำแหน่งของสีแดงจะเคลื่อนที่หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ จะเกิดคลื่นทุกทิศทาง นะครับ สัตว์ตัวนี้นะครับที่มันอยู่ในน้ำตัวนี้เราเรียกว่า จิงโจ้น้ำนะครับ จิงโจ้น้ำนะครับ ต่อไป มาดูข้อสอบกันบ้าง คลื่นกล ถามว่าคลื่นในข้อใดต่อไปนี้นะครับจะเป็นคลื่นกล หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ข้อใดจะเป็นคลื่นกล คำตอบนะครับก็คือคำตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับคลื่นกลคือคลื่นในเส้นเชือกและคลื่นน้ำนะครับเพราะว่าสองตัวนี้นะครับอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ทั้งคู่เลยคือ คลื่นในเชือกก็อาศัยเชือกเป็นตัวกลาง คลื่นน้ำก็อาศัยน้ำเป็นตัวกลาง นะครับ ต่อไปนะครับความรู้เพิ่มเติม นะครับระหว่าง คำสองคำคือคำว่าคลื่นดลและคลื่นต่อเนื่องนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนสามารถดูในภาพนี้ได้เลยนะครับ คลื่นดลและคลื่นต่อเนื่องนะครับ แตกต่างกันที่คลื่นดลจะเป็นคลื่นที่เกิดการสั่นเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ จะเกิดขึ้นหนึ่ง หนึ่งครั้ง สองครั้งนะครับ ไม่เกิดขึ้นต่อเนื่อง ส่วนคลื่นต่อเนื่องก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดก็คือเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำว่าคลื่นดล คลื่นต่อเนื่องนะครับ ต่อไปคลื่นนะครับจะแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกัน คือคลื่นหนึ่งมิติ สองมิติ และสามมิตินะครับหนึ่งมิติคืออะไร เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเดียวนะครับ คือการดึงและอัดภายในสปริงหรือเส้นเชือกนะครับ ก็คือเกิดขึ้นในแนวนอนใช่ไหม อันนี้คือเกิดขึ้นในแนวเดียวนะครับ ต่อไปถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบสองมิติจะเป็นการเกิดขึ้นในแนวราบ เช่น ผิวน้ำนะครับ เกิดขึ้นในแนวราบแต่ออกในทุกๆทิศทางใช่ไหมครับ จะออกในทุกๆทิศทาง แต่มันอยู่ในแนวราบ นะครับ ต่อไปแบบสามมิติบ้างจะเป็นการเกิดขึ้นแบบรอบแหล่งกำเนิด นักเรียนลองนึกภาพถึงลำโพงขยายเสียงนะครับ เมื่อครูพูดใส่ไมค์เสียงออกจากลำโพง นักเรียนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวาของครูก็ได้ยินเสียงเหมือนกันนะครับ อันนี้คือคลื่นแบบสามมิตินั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูคำถามกันบ้าง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับคลื่นตามยาว นะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่าเป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ถูกหรือผิดนะครับ ข้อสองเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ไปตามแนวยาวของตัวกลาง สาม เป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางเคลื่อนที่ไปในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่น และสี่ เป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางนั้นสั่นในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ของตัวกลางนะครับ นักเรียนลองคิดนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เฉลยนะครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ สี่ นั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ เป็นการเป็นคลื่นที่อนุภาคการตัวกลางเนี่ยมีการสั่นในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ของตัวกลางนะครับ เป็นคำตอบของคลื่นตามยาว โอเคนะ ต่อไปมาดูส่วนประกอบของคลื่นกันบ้างนะครับ ส่วนประกอบแรกนะครับ ก็คือความยาวคลื่นหรือแลมดานะครับ ความยาวคลื่น ความยาวคลื่นสามารถวัดได้สามบริเวณด้วยกัน บริเวณที่หนึ่งคือบริเวณสันคลื่นถึงสันคลื่น ห่างกันเท่าไหร่ บริเวณที่สองคือจุดเริ่มต้นตรงตรงเส้นสีดำนะครับ จนถึงสิ้นสุดคือคลื่นจบหนึ่งลูก ระยะตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือความยาวคลื่น หรือเราจะวัดจากท้องคลื่นถึงท้องคลื่นก็ได้นะครับ มีอยู่สามบริเวณด้วยกัน นักเรียนสามารถหาความยาวคลื่นได้นะครับ โดยหน่วยนะครับจะเป็นหน่วยเมตรนั่นเอง ต่อไปส่วนประกอบที่สองนะครับ amplitude นะครับ amplitude ตัวอักษรที่เราใช้ก็คือเป็นตัว A นะครับ amplitude หรือตัว A เป็นระยะทางกระจัดระหว่างจุดเอ่อเส้นตรงกลางนะครับ เราเรียกว่าแนวสมดุล จนถึงสูงสุดคือบริเวณสันคลื่นนะครับ ความสูงเท่าไหร่ อันนี้คือ amplitude นะครับ ต่อไปสันคลื่นรู้จักกันแล้วนะครับ บริเวณสูงสุดของคลื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปบริเวณต่ำสุดบ้างเราจะเรียกว่าท้องคลื่นนะครับ ต่อไปมาดูความถี่ ความถี่นะครับ เขาบอกว่าความถี่คือจำนวนลูกคลื่นที่เกิดขึ้น หรือแผ่ออกจากแหล่งกำเนิดในเวลา หนึ่ง วินาที พูดง่ายๆคือ หนึ่ง วินาที มีคลื่น ขอโทษครับ มีคลื่น กี่ลูกนะครับ หน่วยของมันก็คือรอบต่อวินาที คลื่นหนึ่งลูกนะครับ ก็คือคลื่นหนึ่งรอบนั่นเอง ขึ้นไปด้านบน ลงมา อันนี้คือคลื่นหนึ่งลูกนะครับ ในหนึ่งวินาทีมีคลื่นกี่ลูกนะครับ หรือเราจะใช้เป็นหน่วยเฮิร์ตซ์ก็ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าครูกำหนดว่าคลื่นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย เราใช้เวลาทั้งหมดคือ หก วินาที คำถามนะครับ ถามว่ามีความถี่เท่าไหร่ ความถี่เท่าไหร่คือเราจะต้องเทียบว่าใน หนึ่ง วินาทีมีเท่าไหร่ เรานับก่อนเลยครับว่าใน หก วินาที หก วินาที มีคลื่นเกิดขึ้นกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม เกิดขึ้น สาม ลูก ใช่ไหมครับ คลื่น สาม ลูกใน หก วินาที แล้วใน หนึ่ง วินาทีมีคลื่นกี่ลูก หารเป็นอย่างต่ำเลยครับ คำตอบคือ ศูนย์จุดห้า รอบต่อวินาทีนั่นเอง หรือ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อวินาที ใช่ไหมครับ เราจะใช้เป็นหน่วยคือรอบต่อวินาที เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ คลื่นจากภาพนะครับ คลื่นมีความถี่คือ ศูนย์จุดห้า รอบต่อวินาที ต่อไปเป็นคำอีกหนึ่งคำนะครับ คือคำว่าคาบนะครับ คำว่าคาบพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ ในความยาวหนึ่งคลื่น หนึ่งลูกคลื่นนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ คลื่นหนึ่งลูก ใช้เวลากี่วินาทีนะครับ คลื่นหนึ่งลูกใช้เวลากี่วินาที เรามาคิดกันเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือหกวิ หกวิเกิดขึ้นสามลูก แสดงว่าลูกเดียวใช้เวลาเท่าไหร่ คลื่นลูกเดียวก็ใช้เวลา สอง วินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าภาพภาพนี้ถามความถี่ตอบ ศูนย์จุดห้า รอบต่อวินาที แต่ถ้าถามคาบคือเกิดกี่ลูก เกิดขึ้นหนึ่งลูก เกิดใช้เวลากี่วินาที คำตอบก็คือ หนึ่งลูก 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 อันนี้สามลูกใช้หก หนึ่งลูกก็คือใช้ สอง วินาทีนั่นเองนะครับ ไปต่อ คำถามนะครับ ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเรียกว่าความยาวคลื่น สอง ความยาวคลื่นมากที่สุดที่เกิดในหนึ่งลูกคลื่นเรียกว่าแอมพลิจูด ความยาวนะครับ ข้อสาม จำนวนลูกคลื่นที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดคลื่นเป็นเวลาหนึ่งวินาทีเรียกว่าคาบ ต่อไป สี่ นะครับ เวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งอ้างอิงคงที่ตำแหน่งอ้างตำแหน่งหนึ่งได้ครบหนึ่งลูกเรียกว่าความถี่นะครับ นักเรียนจะตอบอะไร หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ข้อนี้นะครับ ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ นักเรียนลองไปทบทวนนะครับว่าการหาความยาวคลื่นเนี่ยมันหาได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งใช่ไหมครับ หาได้สามตำแหน่ง ระยะทางคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบก็ได้ อันนี้คือความยาวคลื่นเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อสาม ข้อสี่นี้ยังไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไป คลื่นนะครับ เราจะสามารถใช้สูตรในการหา ในการคำนวณนะครับ มีสูตรอยู่ทั้งหมดคือ สอง สูตรด้วยกัน สูตรแรกคือ t t คือค่า ความถี่คือ f นะครับ t เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f หรือ f เท่ากับ หนึ่ง ส่วน t คือสามารถสลับที่ได้นะครับ ต่อไปอีกสูตรหนึ่งคือ v คืออัตราเร็ว v เท่ากับ f คูณ lambda f คือความความถี่นะครับ แล้วก็ lambda คือความยาวคลื่นนะ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันนะครับ เรามาคิดพร้อมกัน ตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ ถามว่าคลื่นขบวนหนึ่งมีอัตราเร็วคือ หกสิบสาม เมตรต่อวินาที และมีความยาวคลื่นคือ เจ็ด เมตร ความถี่ของคลื่นนี้จะมีค่าเท่าไหร่ เมื่อนักเรียนเจอโจทย์นะครับ นักเรียนไม่ต้องตกใจ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือนักเรียนมาวิเคราะห์ว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ อัตราเร็ว อัตราเร็วตัวแปรที่เราใช้คือ v ใช่ไหมครับ ความยาวคลื่นหรือ แลมดา สัญลักษณ์คือสัญลักษณ์แลมดาแบบนี้นะครับ ต่อไปความถี่ ความถี่เท่าไหร่ ความถี่ตัวแปรก็คือตัว f นะครับ นักเรียนจะเห็นแล้วว่าตัวแปรมี v มี แลมดา มี f เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกสูตรมาใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ สูตรที่หนึ่งคือ t เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f สูตรที่สองคือ v เท่ากับ f lambda นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่นักเรียนจะใช้ก็คือสูตรนี้ v เท่ากับ f lambda นะครับ v แทนค่าไปเลย หกสิบสาม f ไม่รู้ก็ยังไม่ต้องแทนนะครับ หกสิบสาม เท่ากับ f คูณ lambda ก็คือ เจ็ด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากหาค่า f ย้ายข้างเลยครับ f เท่ากับ หกสิบสาม หาร เจ็ด นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะคิดเลขได้ได้เป็น เก้า นะครับ นักเรียนจะตอบเป็น เก้า เฮิรตซ์หรือ เก้า รอบต่อวินาทีก็ได้นะครับ มี สอง หน่วยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าคลื่นขบวนนี้นะครับ มีความถี่เท่ากับ เก้า เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งดีกว่านะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ ตัวอย่างที่ หกจุดสอง คลื่นต่อเนื่องขบวนหนึ่งเกิดจากแหล่งกำเนิด เกิดการสั่นที่ความถี่คือ สี่สิบ เฮิรตซ์ ความถี่ตัวแปรคือตัวอะไรครับ ความถี่คือตัว F ใช่ไหมครับ ต่อไปสิ่งที่ต้องหาคือ amplitude amplitude คือตัว A ความยาวคลื่น ความยาวคลื่นตัวอะไรนะ lambda คาบคือตัว T และอัตราเร็วก็คือตัว V นะครับ จากภาพนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ทุกข้อเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาหา amplitude กันก่อน amplitude นะครับ มีค่าเท่าไหร่ amplitude คือจากเส้นอ้างอิงสูงขึ้นไปเป็นระยะทางกระจัดนะครับ สูงขึ้นไปจนถึงสันคลื่นนะครับ มีความสูงเท่าไหร่เลย ตรงนี้ คำตอบคือ หนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมครับ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ต่อไปความยาวคลื่นแลมดาคลื่นหนึ่งลูก ใช้ระยะทางเท่าไหร่ คลื่นหนึ่งลูกครับ จากสองไปถึงสี่ ระยะทางคือ สองเซนติเมตรนั่นเองนะครับ สองเซนติเมตร ต่อไปเรามาหาค่า t หาคาบกันดีกว่า จากสูตรคือ t เท่ากับหนึ่งส่วน f นะครับ แทนค่าเลย หนึ่งส่วน f f รู้หรือยัง รู้แล้วนะครับ f คือโจทย์กำหนดให้มาอยู่ตรงนี้นี่เอง f มีค่าเท่ากับ สี่สิบ เพราะฉะนั้น t เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่สิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า วินาทีนะครับ คาบได้แล้ว ต่อไปหา v บ้าง หา v v สูตรคือ v เท่ากับ f lambda นะครับ v เท่ากับ f lambda f รู้หรือยัง f รู้แล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ lambda รู้ไหมครับ lambda ก็รู้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้ว่า สี่สิบ คูณ สอง มีค่าเท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับ นักเรียนสามารถตอบได้เลยว่า แอมพลิจูดของคลื่นมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ สอง เซนติเมตร คาบของคลื่นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า วินาที และอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของคลื่นมีค่าเท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำได้ก็คือชนิดของคลื่นกลใช่ไหมลักษณะของคลื่นกลและสูตรในการคำนวณมีอยู่สองสูตรนะครับ นักเรียนสามารถทบทวนได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปถัดไปจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร นักเรียนรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ